นี่คือสามสัญญาณอันตรายที่บอกว่าคุณควรต้องหยุดใช้ยาทันทีครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับผมนี่คือ Leucine ครับเป็นอาหารเสริมประเภทกรดอะมิโนสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า บี ซี เอ เอ ถึง สี่ เท่า ช่วยเร่งการสร้างกล้ามเนื้อ ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการฝึกหนัก ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการบาดเจ็บ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต้องการปลดล็อกพลังการสร้างกล้ามเนื้อของคุณ เข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project นะครับผมมาในคลิปนี้ครับผมเสี่ยงดราม่าอีกแล้วแต่ว่าก็จะพูดอยู่ดีนะครับผมเนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้ครับผมมีคนใช้สเตียรอยด์มีคนใช้ยาเนี่ยนะครับเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้คือผมไม่ได้ทำคลิปวิดีโอมานี้เพื่อห้ามใครไม่ได้ห้ามนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะผมคือเข้าสู่โลกของการใช้ของหรือว่าใช้ยาตัวนี้ครับเพื่อสร้างขนาดของกล้ามเนื้อเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยครับมีหุ่นที่สุดยอดครับผมหลายคนก็คือตัดสินใจเลยนะผมตัดสินใจใช้เลยซึ่งผมไม่สามารถห้ามใครได้นะครับก็จะใช้ก็ใช้ไปนะผมแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับคลิปนี้นะครับผมจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนมากๆที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้นกับร่างกายของเราแล้วและเราควรหยุดนะผมซึ่งผมจะมาบอกสามสัญญาณหลักๆครับที่บอกว่าคุณควรต้องหยุดใช้ยาเพราะถ้าเกิดว่าคุณใช้ต่อไปนะผมอาจจะสร้างปัญหาแล้วก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยเจอกับอันตรายที่แก้ไขได้ยากนั่นเองครับซึ่งสามสัญญาณนั้นจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับผมไปไปดูกัน
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผม เพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
มาในสัญญาณที่หนึ่งครับคือเรื่องของอารมณ์ของคุณนั่นเองครับผมอารมณ์ในที่นี้คือไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของความหงุดหงิดหรือว่าความโมโหอารมณ์เสียเท่านั้นนะครับแต่มันรวมไปถึงตัวของอารมณ์ใคร่หรือว่าลิบิโดของคุณด้วยนะครับถ้าวันนี้คุณใช้ยาอยู่นะผมแล้วพบว่าอาการลิบิโดหรือว่าตัวของความใคร่หรือความต้องการทางเพศของคุณเนี่ยนะครับมันหายไปย้ำนะครับว่ามันหายไปเลยครับผมคือคุณไม่มีความต้องการทางเพศเหลืออยู่เลยครับนี่คือเป็นธงแดงที่บอกว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นกับร่างกายของคุณแล้วนะครับผมนอกเหนือจากเรื่องของความต้องการทางเพศครับซึ่งถ้าเกิดว่าหลายคนอาจจะมองว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับแต่ผมบอกนี้นะมันคือเรื่องใหญ่ของครอบครัวของหลายๆคนครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีความต้องการทางเพศครับมันจะทำให้คู่ของเรานะผมเจอกับปัญหานะครับและทำให้เราเนี่ยครับมีปัญหากับทางครอบครัวของเราได้นี่คือผมจะไม่ขอลงลึกนะว่ามันจะมีปัญหาอะไรบ้างนะครับแต่หลักๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่มีความต้องการทางเพศนะครับการที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับและมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยนะผมต้องเจอกับปัญหาส่วนตัวมากมายมหาศาลเลยนั่นเองครับผมมาในอารมณ์ที่สองครับคือคุณมีอาการหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายและมีอาการซึมเศร้านั่นเองครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าการใช้ยาครับจะมีผลโดยตรงต่ออารมณ์ของเราครับไม่มากก็น้อยนั่นเองครับผมซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับก็ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีก็ถือว่าโอเคครับแต่ถ้าเกิดว่าใครถึงจุดที่เรียกว่า อะไรสะกิดนิดหน่อยนะผมก็คือโมโหแล้ว อะไรที่แบบว่าคือบางคนขับรถตัดหน้านิดเดียวนะผมคือลงไปกระทืบเขาแล้วอะไรเงี้ยครับหรือว่าคุณมีอาการซึมเศร้า รู้สึกว่าโลกมันเป็นสีเทา รู้สึกว่าโลกมันมืดไปหมดนะครับผมผมบอกเลยว่าให้คุณหยุดยาจะดีที่สุดครับเนื่องจากว่ามันส่งผลต่อสภาพอารมณ์ของเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาเรื่องของสภาพอารมณ์แล้วครับคุณไม่สามารถทำงานได้แน่ๆนะครับคุณไม่สามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับใครได้อย่างปกติแน่ๆและถ้าเกิดว่าคุณมีอาการซึมเศร้าแล้วครับโอกาสที่คุณจะทำอะไรแผลงๆหรือทำอะไรที่ไม่ดีกับตัวเองนะผมก็มีสูงมากๆครับซึ่งมีตัวอย่างให้เห็นเนี่ยนะครับเยอะแยะมากมายครับผมแต่เพียงแค่เขาไม่ออกมาบอกแบบตรงๆตรงๆเท่านั้นเองครับดังนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้ใครที่มีอาการซึมเศร้านะผมหรือว่ามีอาการหงุดหงิดโมโหอารมณ์เสียหรือบางคนมีอาการเป็น panic attack คือมีอาการแบบวิตกกังวลอย่างรุนแรงครับจากการใช้ยาครับผมบอกเลยว่านี่คือสัญญาณที่เป็นธงแดงว่าคุณควรจะต้องหยุดยานั่นเองครับผมและอย่างที่สามเพราะอันนี้คือเจอเยอะมากนะครับคืออาการเขาเรียกว่า roid rage ก็คืออาการแบบโมโหแบบรุนแรงนั่นเองครับคือหลายคนครับผมใช้ยาเป็นระยะเวลานานครับและพบว่าสภาพอารมณ์ของตัวเองเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับเจอว่าตัวเองโมโหร้ายขึ้นเรื่อยๆนะครับเริ่มมีการชกต่อยนะครับบ่อยขึ้นเรื่อยๆเริ่มมีการที่จะเรียกว่าทำร้ายคนที่อยู่ในครอบครัวเริ่มมีการที่จะเรียกว่ามีอารมณ์โมโหง่ายแล้วก็รุนแรงผิดปกตินะครับทำลายข้าวของนะครับผมแล้วก็ลาออกจากงานบางคนคือเรียกว่าไม่สามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์แบบปกติกับใครได้เลยครับคือโมโหเขาไปหมดนะครับผมพร้อมจะไฟกับทุกคนไปหมดครับนี่คือเป็นอาการอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าคุณเนี่ยนะผมมีปัญหาเรื่องของสภาพอารมณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วนะครับดังนั้นนะครับก็ถ้าคุณยังคงเห็นว่าชีวิตของคุณนะผมอยากที่จะก้าวหน้าแล้วก็อยากที่จะมีชีวิตที่มีความสุขเพิ่มมากขึ้นครับมากกว่าการที่คุณจะมีหุ่นดีแบบเหมือนเป็น monster อย่างเงี้ยนะผมผมบอกเลยว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในสัญญาณที่บอกว่าคุณควรจะต้องพักการใช้ยาไปก่อนนั่นเองครับมาในสัญญาณข้อที่สองที่เป็นอันตรายมากๆครับคือตัวของตับแล้วก็ไตของคุณครับมีปัญหาอย่างรุนแรงนั่นเองครับอันนี้คือในกรณีของคนที่ไม่ได้ตรวจร่างกายและยังไม่ได้พบว่าตัวของค่าตับค่าไตเนี่ยสูงนะครับบางคนเนี่ยไม่ตรวจร่างกายเลยนะครับไม่รู้เลยว่าตัวของค่าตับค่าไตของตัวเองเนี่ยครับอยู่ใน mark ที่เท่าไหร่ครับผมนะครับก็ใช้ยากันไปยาวๆครับแต่ทีเนี้ยมันจะมีสัญญาณบอกว่าเฮ้ยมันมีความน่ากลัวเกิดขึ้นในร่างกายของเราแล้วครับนั่นคือหนึ่งเลยคือคุณเริ่มมีปัสสาวะสีเข้มนะครับไม่ว่าจะเป็นสีชาหรือว่าเป็นสีโค้กครับนี่คือเป็นสัญญาณที่บอกว่าตัวของไตของคุณเนี่ยนะครับทำงานหนักมากเกินไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปตรวจนะครับในส่วนของค่าไตก็อาจจะเจอว่าค่าไตของคุณเนี่ยนะครับมันสูงเพิ่มขึ้นแล้วนะครับคือการกรองในส่วนของของเสียที่อยู่ในไตของคุณครับมันจะแย่ลงนะผมและที่สำคัญเลยคือคุณจะสังเกตได้ว่าตัวของกลิ่นของปัสสาวะของคุณเนี่ยครับมีกลิ่นเหม็นนะครับเหม็นแบบเหม็นฉุนเลยนะครับผมเนื่องจากว่าร่างกายนะครับผมไม่สามารถที่จะกรองของเสียหรือว่ากรองสารพิษได้อย่างมีประสิทธิภาพครับและอีกอย่างหนึ่งครับผมคือถ้าเกิดว่าคุณมีอาการ แน่นนะผมและมีอาการปวดนะครับบนช่องท้องด้านขวานะผมด้านบนของคุณนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่บอกว่าคุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของตับของคุณแล้วก็เป็นไปได้นั่นเองครับผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณเจออาการเหล่านี้ครับผมให้ไปตรวจร่างกายทันทีนะครับแล้วไปดูว่าค่าตับค่าไตของคุณเนี่ยนะครับมันมีปัญหาไหมเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสเตียรอยด์ประเภทที่เป็นยากินนะครับผมมันจะมีความเป็น ซี เซเว่นทีน alpha alkylate สูงมากนะครับทำให้ตัวของตับและไตของเราเนี่ยนะครับผมทำงานหนักมากขึ้นครับและอย่างนึงคือตัวของยาที่เป็นยากินครับจะทำให้เกิดสารพิษหรือว่าสารตกค้างในร่างกายของเราครับต้องบอกก่อนนะครับว่าความสามารถในเรื่องของการกรองของเสียความสามารถในเรื่องของการกำจัดพิษในร่างกายของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับบางคนนะครับใช้ยาในโดสเดียวกันใช้ยาประเภทเดียวกันก็สามารถมีสุขภาพที่โอเคได้นะครับแต่บางคนครับผมไม่สามารถที่จะกรองของเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพครับทำให้เกิดของเสียหรือว่าสารตกค้างในร่างกายมากกว่าปกติมากกว่าอีกคนหนึ่งครับทำให้คุณมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของค่าไตแล้วก็ค่าตับที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมถ้าเกิดว่าคุณเจอแบบนี้แล้วนะครับแล้วเจอว่าแบบเฮ้ยพอไปตรวจมาปุ๊บค่าตับมันสูงมากๆจริงๆหรือว่าค่าไตมันสูงมากๆจริงๆครับผมบอกเลยว่านี่คืออวัยวะชิ้นสำคัญของร่างกายที่ปล่อยให้มีความเสียหายมากๆไม่ได้นะครับคุณจำเป็นจะต้องหยุดยานะผมถ้าเกิดว่าคุณเจอกับปัญหานี้นั่นเองครับมาในข้อที่สามครับผมซึ่งผมมองว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่งเลยครับสำหรับคนที่ใช้ยานะครับนั่นคืออาการที่คุณมีหัวใจที่ผิดปกตินั่นเองครับโดยที่ต้องบอกอย่างนี้ครับผมว่าการใช้ตัวของยานะผมตัวของสเตียรอยด์ครับมันคือการที่เราฉีดตัวของฮอร์โมนเข้าไปนะครับและกระตุ้นนะครับทำให้ร่างกายมีการสร้างขนาดของกล้ามเนื้อเพิ่มเติมขึ้นมาใช่ไหมครับแต่ทีนี้นะครับผมกล้ามเนื้อนะครับมัดที่เติบโตตามตัวของกล้ามเนื้อภายนอกของเราด้วยนะครับผมนั่นคือตัวของกล้ามเนื้อหัวใจครับโดยที่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ตัวของสเตียรอยด์เป็นระยะเวลานานครับโอกาสที่คุณจะมีขนาดของหัวใจที่ใหญ่กว่าคนปกติเนี่ยนะครับผมมันก็มีครับและอีกอย่างหนึ่งที่น่ากลัวมากคือตัวของหัวใจห้องล่างขวานะครับผมมันจะมีความหนาตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าการที่เราใช้ตัวของสเตียรอยด์ครับผมมันจะทำให้ตัวของปริมาณเลือดของร่างกายของเราเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะครับและทำให้เกิดความดันโลหิตที่เพิ่มมากขึ้นครับทำให้ตัวของหัวใจห้องล่างขวาครับผมมีความหนาตัวเพิ่มเติมขึ้นมาครับทำให้การส่งต่อเลือดนะครับผมมันขาดประสิทธิภาพลงครับอันนี้มีโอกาสที่ทำให้คุณเนี่ยนะครับผมเสียชีวิตได้หรือว่าทำให้คุณเป็นโรคหัวใจได้จากการที่คุณใช้ตัวของสเตียรอยด์เป็นระยะเวลานานครับดังนั้นนะผมให้คุณไปตรวจร่างกายนะครับเป็นประจำโดยเฉพาะยิ่งตัวของขนาดของหัวใจของคุณแล้วก็ตัวของหัวใจห้องล่างขวาของคุณครับว่ามีความผิดปกติไหมนะครับผมโดยปกติแล้วครับผมนะครับเวลาที่เราไปตรวจร่างกายครับจะมีสองอย่างหลักๆที่เราจะสามารถทำได้ครับหนึ่งคือการไปตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับกับสองคือการไปตรวจอัลตราซาวด์หัวใจของเราครับผมนะครับดูว่าขนาดของหัวใจของเราเนี่ยนะครับมันมีขนาดที่ผิดปกติหรือเปล่านะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าเกิดว่าขนาดของหัวใจของเราเนี่ยไม่มีขนาดโตผิดปกตินะผมมันจะทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานของหัวใจของเราเนี่ยครับมันแย่ลงนะครับและถ้าเกิดว่าคุณมีอาการเหล่านี้ประกอบควบรวมกันแล้วครับผมนั่นคือมีอาการเหนื่อยง่ายนะครับมีอาการแน่นหน้าอกมีอาการใจสั่นหัวใจเต้นผิดปกติครับผมอันนี้ผมบอกเลยว่านี่คือถือว่าเป็นธงแดงที่บอกว่า คุณควรต้องพักการใช้ยาครับและหันไปดูแลเรื่องของสุขภาพเป็นจริงเป็นจังก่อนนะครับเพราะว่าต้องบอกงี้ว่าโรคที่นักเพาะกายต้องเผชิญมากที่สุดนะครับในช่วงที่เขาใช้ยาเนี่ยเป็นระยะเวลานานครับนั่นคือโรคหัวใจนั่นเองครับโดยที่ถ้าเกิดว่าปัญหาเรื่องของหัวใจเกิดขึ้นแล้วครับผมนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ผมมองเลยว่าคุณควรจะต้องพิจารณาเรื่องของสุขภาพมากกว่าเรื่องของขนาดของกล้ามเนื้อของคุณแล้วนะครับผมดังนั้นครับนี่คือสามสัญญาณครับที่บอกว่านี่เป็นธงแดงครับที่คุณควรจะต้องพิจารณาที่จะหยุดการใช้ตัวของสเตียรอยด์นะครับผมอาจจะหยุดแบบชั่วคราวนะครับผมแล้วก็ไปแก้ปัญหาหน้างานนะครับหรือว่าอาจจะต้องหยุดแบบยาวๆไปเลยครับผมถ้าเกิดว่าคุณเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจของคุณนะครับอันนี้ผมทำคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ใช่ที่จะต้องการไปขิงใครไม่ใช่ต้องการที่จะไปต่อต้านใครไม่ใช่เลยครับแต่ว่าผมเชื่อว่ามีคนหลายคนมากๆครับที่ใช้ยาแล้วไม่เคยทราบมาก่อนว่าจะต้องดูเรื่องพวกนี้นั่นเองครับผมเพราะงั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องหยุดยาทันทีนะผมแต่ให้คุณลองย้อนดูสุขภาพของคุณตับไตหัวใจของคุณนะผมแล้วก็สภาพอารมณ์ครับว่ามันมีผลต่อชีวิตของคุณมากน้อยแค่ไหนครับคุณไม่จำเป็นจะต้องหยุดยาก็ได้ครับผมคุณสามารถใช้ไปยาวๆได้ตลอดชีวิตทำ ที อาร์ ที ตลอดชีวิตได้ตราบใดที่คุณไม่เจอกับปัญหาสามอย่างนี้นั่นเองครับอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับผมก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมจะมาเสนอทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและดูแลสุขภาพกันดีทุกคนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ